สบายดี วันนี้เป็นวันที่ สี่ สิงหา เอ่อ สองพันยี่สิบเอ็ด วันนี้เป็นวันที่ สี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ Aujourd'hui, c'est le quatre août deux mille vingt et un. Ici, c'est Airport Suvarnabhumi en Thailand, Bangkok. Here it's Airport Suvarnabhumi Airport of Thailand. Today it's four August twenty twenty-one. เออพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดท่าอากาศยานสุวรรณภูมิแล้วเนาะอยู่ฝั่งซ้ายมือละแม่นเนี่ยสูงๆละแม่นรางรถไฟแอร์พอร์ตลิงก์เนาะนี่รถไฟแล่นมาหาข้าเจ้าก็สิมุ่งหน้าไปพุ่นละไปแถวสระบุรีพุ่นละบ่ได้เข้าแล้วกรุงเทพสิเตรียมมุ่งหน้าไปสระบุรีเพราะว่าแลกเปลี่ยนข่าวสารกันเนาะอยู่ประเทศไทยเป็นแนวใดอยู่ลาวเป็นแนวใดเนาะแต่พ่อแม่พี่น้องชาวลาวคือพ่อแม่พี่น้องชาวต่างประเทศทั่วโลกเนาะบ่มีโอกาสได้เดินทางมาเพราะว่าแต่ละประเทศเพิ่นก็ล็อกดาวน์หมดก็บ่แม่นล็อกดาวน์ปิดประเทศเนาะการเดินทางแม่นไปมาหาสู่กันแม่นอาจจะว่ายากลำบากที่สุดถ้าบ่แม่นเป็นทางการมีหนังสืออนุญาตเนาะสิว่ามาท่องเที่ยวนี่บ่มีบ่มีแล้วยังบ่มีตั้งไปปิดมาได้ปีปลายแล้ว เนาะมาประเทศไทยคือกันแต่ว่าก็ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ก็ อันน่ะเพิ่นก็ผ่อนผันแล้วเนาะ ขอเพียงมีวีซ่า จากสถานทูตมา เนาะมีเหตุผลว่ามาหยังมาเยี่ยมยามพี่น้องมา บ้านตัวเองหรือว่ามา อันท่องเที่ยวแม่นมาได้แต่ว่า ต้องไปขอวีซ่า เนาะวีซ่าแบบท่องเที่ยวแบบอย่างนั้นแหละ จะบ่คือเก่าคือเก่าหั่นแม่นว่าบ่จำเป็น เนาะ ประเทศลาวไทยหรือว่าสิบประเทศอาเซียนนี่บ่จำเป็น มีพาสปอร์ตแล้วก็ แม่นว่า ได้โลดเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่ได้ อันสิมาแล้วแม่นให้เป็นทางการ ขออนุมัติ เนาะ อย่างดี เนาะ วีซ่าว่าซั่นน่ะไปท่องเที่ยวก็ได้ เยี่ยมยามก็ได้หยังก็ได้แต่ว่าให้ไปขอวีซ่า เนาะเสียค่าวีซ่าหั้นอีกเนาะ เดี๋ยวสิ เข้าบางปะอินพู้นแหล้วนี่น่ะเห็นบ่ ประเทศทางใหม่แต่ก่อนโอ้ไปเลี้ยววนกลับ อันนี้เพิ่นเลยเฮ็ดทางใหม่แต่ว่าได้แต่รถกระบะรถเก๋ง เนาะ รถอันน่ะหกล้อขึ้นมาบ่ได้ เฮ็ดใหม่แล้วเห็น ไปบางปะอินนี่แหละ ไคแด่บาดนี่น่ะมันบ่ได้โค้งอันนั้นตีวงวง ตีวงวงแหวนเลยนะเกี่ยวกับนะอันนี้ยังว่าเออซิกแซกตัว Z ตัว S ตัว S ก็ถือว่าอย่าสู้แล่นไวเด้แล่นไวก็มีสิทธิ์เด้ มีสิทธิ์ เด้ มีสิทธิ์ต่ำข้างๆเด้ รถแบบรถธรรมดาเฮานี่นะ ซิกแซกจะเออแบบ พวกรถสปอร์ตรถ Mercedes-Benz รถ บี เอ็ม ดับเบิลยู อย่างนั้นอันนั้นบ่เว้าอันนั้น มัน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 เทสพวงมาลัยได้ดี บ่มีปัญหานะตัวนั้นนะ ผู้ใดขับรถทักสิฮู้ดอกขับหลายๆคันมา รถกระบะธรรมดารถเก๋งธรรมดา <laughs> อย่าสิไป อย่าสิไปคิด <laughs> สิไปซิ่งอย่าสิไปแหกโค้ง คอยไป ไวเกินแปดสิบนะต้องแปดสิบหลุดแปดสิบลงมา เนาะ ทีนี้มุ่งหน้าเข้าทางเลขเก้าแล้วทางด่วนเลขเก้า เนาะ เสียเงินสองครั้งครั้งละสามสิบบาท เป็นหกสิบบาทเนาะ ก็ถือว่า เบิดเงินนั่นน่ะมาแต่ ชลบุรีเนาะมาแต่พัทยานี่ก็ ไล่แล้วก็ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบบาท เสียละล่า จ้างแลนไว้ก็ว่าแม่นแล้วก็บ่เสียละล่าแต่ว่าจ้างแลนไว้ แต่ข้าพเจ้าก็บ่ได้แลนไว้ก็สุดเหยียดแปดสิบเก้าสิบ บางปะอินพุ่นแหละตรงไป ทางเลขเก้านี่ได้ตรงลูกเดียวนะบัดนี้ จนสุดทาง จนสุดทางฮอดทางอันน่ะหมายเลขสอง มิตรภาพหมายเลขสองพุ่นแหละ เจ็บท้องเจ็บไส้เพิ่นก็มีห้องน้ำอยู่อยู่แถวซ้ายมือ ที่ก็บ่รู้จัก เป็นห้องน้ำแบบฉุกเฉินหั้นแหล้ว เออ แล่นประมาณ เก้าสิบ บ่ให้เกินร้อย เก้าสิบ เก้าสิบปลายแหละบ่ให้เกินร้อย ซื้อตลอดละ สั่งแต่มันให้เสียเงินนั่นแบบนี้แหละ ช่วงโควิดลำบาก เสียสองเทื่อ เทื่อหน้าอีกก็สามสิบบาท คันตัวมอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ดน่ะมันเอาบัตรให้เทื่อเดียว เจ้าสิไปไสละไปโลด บัดออกเขาจ่ายบาทเดียวหั่นน่ะ อันนั้นใครแด่บ่ได้ อันที่ว่าบ่ได้ ใกล้ชิดกัน หลายเทื่อหั้นนะ คือว่าเพิ่นให้ Social Distancing เด้ อันหน้ากากอนามัย อยู่ในรถผู้เดียวมันก็ บ่ได้ใส่เด้ บัดเพิ่นสิมาจ่ายเงินแล้วก็ต้องได้เทื่อลืม ใส่มันค้างอยู่ข้างพี่ ต้องได้ใส่เพื่อ ป้องกันไว้ดีกว่าแก้เนาะ เดี๋ยวนี้เข้ามาอยู่กรุงเทพแล้วนะใน อาจสิว่าซานเมืองกรุงเทพก็ว่าแม่นแต่ก่อนมันก็เป็นซานเมืองหั้นแหล้ว เดี๋ยวนี้มันก็เป็นซานเมืองมันก็ในเมือง <laughs> แต่ก่อนแถวนี้เงียบ เขาเจ้ามาอันสาวกว่าปีหลังเนาะ พาลูกมาลีนสวนน้ำสวนสยอกสยาม อันนี้อย่าง แฟชั่นไอลอกไอแลนด์แถวๆนี้แหละ โอ้ยขี่รถเมล์เนาะรถเมล์ รถเมล์ติดแอร์ก็บ่มีเด้มีแต่รถเมล์ธรรมดาหั่น สีแดงหั่น แต่ก่อนน่ะสี่ สี่บาทห้าสิบสตางค์เด้ เดี๋ยวนี้บ่ได้แล้ว <laughs> นี่ละมารอแถวนี้แหละ หนทางด่วนนี่เพิ่นก็ยัง กำลังก่อสร้าง กำลังก่อสร้าง ทางด่วนเพิ่นก็ได้ เดี๋ยวนี้มันก็แล้วแล้วมันก็สบายไปแล้วเนาะ รามอินทราแต่ก่อนก็ Promenade เด้อ Crescent Island นี่แหละ เจ้าก็ มาขึ้นทางด่วนแล้วก็ลงเลยบาทเนี่ย แถวมีนบุรีอย่างนี้แหละแถวนี้ รามอินทรามีนบุรีนี่แหละ มันก็มันก็บ่แม่นชานเมืองแล้วบัด มันก็เป็นในเมืองแล้ว สาวกว่าปีหลังก็เป็นชานเมือง ทางด่วนบ่ทำบ่ได้เฮ็ดเด้เฮ็ดอยู่กำลังก่อสร้างกำลังสำรวจก่อสร้าง ตอนนั้นนะ นี่แหละทาง หมายเลขเก้า แถว แถวรามอินทราอย่างนี้แหละ แล้วก็เลยสิไปทางนั้นนั่นแล้วบัดนี้ ไปทางอัน พู้นแหละลำลูกกอกลูกกาไปแล้วบัดนี้ขึ้นเหนือไปติ๊กๆแล้วบัด ไปลำลูกกาอีกสิบ ลัก รถก็เริ่มหลายขึ้นแล้วเนาะ ถือว่าอยู่ในเมืองแล้วก็ มอเตอร์เออทางด่วนกับทางบ่ด่วนแล้วบาด ยังดีตอนนี้ มันบ่รถบ่ติด โอ้ยทำให้มันปกติธรรมดา ทางด่วนก็บ่ได้ด่วนนะก็ติดนะ เวลาคนใช้หนทางหลายเดี๋ยวใช้รถลากว่าน่ะ แล่นหลายเด้ ช่วงโควิดนี่ก็เห็นส่ำนี้แหละ ก็ถือว่าก็ถือว่าสมควรแล้วนี่นะ ถือว่าโควิดมันก็คลายได้แล้วก็สมควรแล้วนี่รถนี่ เริ่มมี เริ่มมีขึ้นมาประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เริ่มมีขึ้นมาประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตอน ของปกติ ของยามปกติ แม่พี่น้องก็เบิ่งไป เนาะ น้องชาวลาวชาวต่างประเทศ เนาะ ออกประเทศบ่ได้เด้บ่ได้เห็นก็ สุคนสู่แลกเปลี่ยน ข่าวสารกันให้กันได้เห็นนำกันไปซะแล้ว เจ้าก็เบิ่งของ ของยูทูบเบอร์ผู้อื่น เนาะ ที่เพิ่นออกอยู่แต่ละประเทศเพิ่นนั่นแหละแต่ละบอดเพิ่นอยู่แล้วเพิ่นก็ไปไสบ่ได้นี่ ข้าพเจ้าก็ออกตอน ข้าพเจ้าอยู่นี้ให้เบิ่งตามหนทางหนทาง เพราะว่าข้าพเจ้าก็บ่กล้าที่ว่าเวลาออกจากรถไปนะ บ่บ่บ่ได้ไปถ่ายละ ขออนุญาต ป้องกันเพื่อเป็นการป้องกัน การระบาดโควิด สิบเก้า เนาะ บ่ได้ถ่ายมีแต่ตอน ขับรถนี่แหละอยู่ในรถพี่ คือคอยว่าถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง แลกเปลี่ยนข่าวสารกันไป นั่นแหละ ได้มีโอกาสได้เบิ่งก็เบิ่งตอนนี้ เนาะเวลา เจ็ดโมงสิบห้านาที ของวันที่สี่สิงหา ปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนาะ ตอนแรกผมเปิดเก้าสิบเก้า ข้างหลังมันแล่นนำกดมา ฟาดร้อยซาวแดง เจ้าก็มีแต่เก้าสิบเก้าเจ้า Do not swing lane ลงไปเพิ่นบ่ให้เปลี่ยนช่องอันเลนเนาะ เปลี่ยนช่องเลน ผู้ใดอยู่เลนใดก็ แล่นอยู่เลนนั้นเลย แล้วก็เข้านี้เพราะว่าเพื่อหยังบ่อยากแล่นไว บ่อยากให้เกินร้อยนะ ลำลูกกาใช้สองช่อง ทางซ้าย เพราะว่า อันลำลูกกานี่ถือว่าเขาเอิ้นคอขวดเด้อ จากทางเลขเก้าสิออกไปลำลูกกาเนี่ย คอขวดแท้ๆแล้วทุกทุกครั้งข้าพเจ้ามานี่ก่อนโควิดเด้อก่อนโควิดเด้อ รถนี่ต้องติดตัวแหละ คำว่าลำลูกกาแล้วบ่ติดหลายก็ติดน้อยส่วนหลายมันติดหลายหั่นแหละ นะ แก้บ่ตกเขากำลังเฮ็ดทางใหม่อยู่เห็นบ่เขาบ่อยากให้เปลี่ยน อันเลนเพราะว่า เลนนี้นี่คือว่าเลนที่บ่ให้ไปสองเลนขวาเนี่ยถือว่า พวกใดสิไป บางปะอินจึงค่อยมาเลนสองเลนขวานี้ ส่วนเลนซ้ายไป อะไรจึงค่อยแม่นเตรียมแวะเข้าลำลูกกานะ มันเรื่องราวมันน่ะ เขาบ่ให้เปลี่ยนนี่นะเห็นบ่เขาขีดเส้นบัก ยาวเลยนี่นะ อยู่บ่ใดล่ะอยู่บนนั้นเลยเพราะว่าเขาจะเปลี่ยนออกเปลี่ยนเข้าแล้วเฮ็ดให้รถมันติด ต้องปล่อยให้พวกที่ไปลำลูกกานี่นะให้เขาได้ไปสะดวก ว่าถ้าต่อไปพวกใดที่ เลี้ยว ซ้ายไปลำลูกกานี่ค่อยว่า เอาสองเลนเบื้องซ้ายหัน แล้วก็บ่ให้เข้ามา อันนั้นหลักการเพิ่น แต่ว่าก็มีที่แหละ ก็มีผู้ซิงกันอยู่ที่เขาบ่ให้ เขาขีดเส้นไว้หมายความว่าบ่ให้บ่ให้ บ่ให้ออก มีแต่เข้าได้ เข้าได้แต่บ่ให้ออก เนาะ เส้น เส้นเส้นเนาะมีสองเส้นเส้นยะว่างหมายความว่า เข้าได้ นะคือข้าพเจ้าอยู่จั่งซี้ข้าพเจ้าก็ อันน่ะแซงขวาได้ แต่ว่าสิ อันออกซ้ายนี่มันบ่ได้นะหลักการเพิ่นนั่นน่ะ อ๋อ ขอโทษนี่ละได้เป็นได้วิทย์แล้วเด้เบิดเบิดบนทางไปลำลูกกานี่ก็ถือว่า ไปได้แบบแซงซ้ายแซงขวาได้เบิดบัดนี้นะ นี่แหละลำลูกกาหรือเบื้องซ้ายมือนะ เขียนว่าลำลูกกาสิทธิ์ซ้าย มันไปคอขวดก็มีแต่สองเลน ถนน เดี๋ยวนี้ว่าได้ยินว่ากำลังที่ปรับปรุงเฮ็ดอีก เฮ็ดอีกเพิ่มอีกสองเลนนั่นน่ะไปลำลูกกา สบายไปแล้วบัดนี้นะต่อไปอนาคต สองปีข้างหน้าสองสามปีแล้วล่ะหาก็หาก็ออกแบบ หาก็ออกแบบ <laughs> นี่ละพวกออกแบบเด็กกำลังก่อสร้างที่แหละ เป็นสิเพิ่ม ทาง ลำลูกกาอะไรนี่นะ แล้วก็พวกที่เกี่ยวไปอย่าง นครนายกนายกพูดก็ สิมีหนทางให้ข้ามไปบ่เลยยังก็ แบบนั้นแหละเขาเจ้าก็ ติดตามบ่ทันเนาะเขาเจ้าออกข่าวนะ มีเสา ตมเพื่อที่ให้ วินเส้นทางยกระดับขึ้นข้ามทางด่วนนี้ไปอีกนะให้มีหลายทางเพื่อบ่ให้มัน มีรถติดนะเรื่องราว เอาขอยุติเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ขอใช้พรพ่อแม่พี่น้องชาว ลาวชาวโลกจงมีสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรง เนาะ อายุมั่นขวัญยืนทำมาค้าขายก็ให้หั่งให้มีร่ำรวยเตรียมสิออก เนาะเตรียมสิจ่ายเงินอีกครั้งที่สองก็เป็นเบิดแล้วบัดนี้นะ นี่ จ่ายเงินแล้วก็สิ ลง YouTube เนาะให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็น ก่อนว่าเป็นแนวใดนี่ นี่ละไว้จ่ายเงินนะ โถ่โถ่โถ่ แสดง เอา จ่ายเงิน จีน สามสิบบาท เออขอยุติไว้เท่านี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะ